สวัสดีค่ะ
แป๊บนึงนะคอย ไว้นิดนึง
ยินดีต้อนรับสู่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะ
เราเราไปเอาเหรียญขึ้นไป เออ ก็บอกเล็กไปนะที่สองอ่ะ ขึ้นไปดิขึ้นไปเออถ้าเอาอย่างนั้นโอเค แต่ถ้าอย่างนั้นโอเค
ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่
สามเมตรจะไปวัดทำไมแล้ว
ชม เพลงนะคะทางช่อง รายการสั่งซื้อที่ทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ ที พี Coffee นะคะ
แล้วจะไปวัดทำไมไม่เข้าใจ
โอ้ กี่ก็เฮอะไรกัน
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ
จ้ะ
เออ
มองไปบ่เห็นวัดอยู่อะไรวะ อะไรวะสามร้อย
โอเค
เป็นตาราง
สแกนแล้ว อันนี้อันเดียวเนาะ อันนี้อันนี้เนาะ มันจะหมดแล้วเลย โอ้เรียกใครเรียกมาที่ใคร
คิดเลยวะ
เท่าไหร่นะ
หกสามเจ็ด
อืม คุ้มกัน เรียบร้อย
จ่ายแน่นอน
อะไรของใคร
แอดมินน้อยไม่ได้เสียตังค์
โอเคค่ะ
แอดมินน้อย
ค่ะ
มีเอ็ดมินน้อยเลย
มาแล้ว
เดี๋ยวมา
ขนาดเจ้าตัวไม่อยู่นะ
หน่อยก็สั่งของเป็นหมด
เออ
แม่สั่งอะไร
บอแมน เอฟ ซี ส่งมา
บอก
เอฟ ซี ส่งมาให้
ซีส่งมา
ฮะ อะไรนะ โอ้เสื้อที่ร้อนเสื้อผ้าฝ้าย ใช่เหรอใช่เปล่า เปล่าเราจากนั้นตรงนี้ ว่ามันไม่ใช่นะ
จ้ะ นึกออกไหมตรงมุมเสาอะ ต้องปาด ฝั่งนี้หน่อยนึงฝั่งนี้หน่อยนึงมันจะจะปรากฏ นี่ลุงเขาไม่ปาดนี่นี่ไม่สวย
อยู่บ้านหลังนู้นทำไม
ก็แบบแบบนี้แหละแบบเออแบบ
บอก
ป้าก็เคยผ่านชีวิตก่อสร้างนะก็ทำแบบถ้าจะปาดตรงนั้นหน่อยนึงปาดตรงนี้หน่อยมันก็จะเข้ากันอย่างนี้เลย มันก็จะเป็นมุมเหลี่ยมสวย
เดี๋ยวรอดู ดูลุงจะว่าลุงจะเอาอะไรไหม
ไม่มันต้องปาดก่อนเอาไปแปะ มุมมันก็จะเป็นเหลี่ยมสวย
อ๋อเป็นออกแบบ ช่าง อบอ้าวแล้ววันนี้
ตก
อบอ้าว
โอ้เมื่อคืนตกตีสอง
ตก
หนักแรงเลย
เยอะด้วย
แกะตามนี้ขึ้นมา สามเมตร
แผ่นหนึ่งเลยสามเมตรอะ เมื่อคืนตื่นตีสามสิบนาที อาบน้ำทำโน่นทำนี่เก็บกวาดห้อง
เปิดเปิดเจอเจอแต่เจ้าแล้ว
ตี ตีสี่ตีสี่สี่ตีสี่สี่สิบห้าตีสี่สี่สิบค่อยถึงขึ้นไหลเลย
โอ้โหเลย
แต่ไรอ่ะคนดูไม่ถึงร้อยแต่คนดูนานแปดนาทีเก้านาทีนะแอน
อืม
มันมีแต่ประเทศนอกอะ
สั่งดังมักได้เลยเนี่ย
นอน ปล่อยปลาไปนี่เอาปลาไปนี่
บิวมั่งบิวมั่ง เสียงอะไรกุกกักกุกกักกุกกักมาอีกแล้วนะคะ ท่านงัวท่านควาย อันนี้ค่ะก็มองอ่าเป็นด้านบนก็เปิดประตูมาก็จะเห็นฝูงวัวฝูงควายอยู่ด้านโน้นก็เป็น วิวธรรมชาตินะจากหน้าบ้านของอ่า ของน้องๆนะคะตีนี่นะคะ ใช่นี่นะคะก็เขาจะเดินกินอยู่แถวนี้เนาะก็จะเป็นบรรยากาศ ที่ดีนะคะที่ติดแล้วฝาผนังเชื้อราหน้าด้านหน้าหน้าหน้าด้านหน้านะด้านหน้านะคะสิ ด้านหน้ามาแล้วนี่ค่ะพี่ นี่นะ นี่นะคะพี่ ก็ ก็ใกล้จะปิด หมดแล้วนะคะสิ อืม ก็จะมีจิโก้กับลุงนะคะอยู่ข้างบนนะคะเด็ก นี่ นี่นะคะ ข้างล่างก็ ลุงก็ก่ออิฐบล็อกหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวก็เหลือแต่ข้างบนแล้วก็ฉาบ ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วปูกระเบื้องนะคะ นี่นะคะ ทำแต่เช้าก็ได้งานแต่เช้านะคะทำสายก็ได้งานสายนะคะจี อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะจีเนาะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ดีใจกับน้องๆเลย จะได้ขยับขยายนะคะจีเพราะว่าข้างในเนาะมันแคบ นะ มาอีกมุมนี้นะคะจีนี่นะคะสวยงาม มุมนี้นี่ สวยสวยสวยนะคะจี นี่ วันนี้เสร็จแน่ๆฝาบ้าน เสร็จแน่ๆ จ้ะคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆมนโอมนะคะ